ฝ่ายเลขาครับ
ผมเอง
ครับ ครับ
ไม่ใช่
ครับเรียนที่ประชุมเพื่อทราบครับ จะพิจารณา ในระเบียบวาระที่ 4 ข้อที่ 4.1 นะครับ จะเป็นการเขียนย้ายประจำปีของสายผู้บริหารนะครับ ซึ่งหนังสือยังไม่ได้แจ้งมาทางโรงเรียน แต่ว่าผมได้ไปสอบถามทางเขตแล้ว ก็เลยเอาจำนวนมาให้ทางคณะกรรมการให้ความเห็นชอบก่อน ซึ่งมีผอ.เขียนเข้าอยู่2คนครับ คนที่1มาจากโรงเรียนชุมพวงศึกษา คนที่2มาจากโรงเรียนหนองน้ำใสพิทยาคมนะครับ โรงเรียนชุมพวงศึกษาเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ นักเรียน 1,700 กว่าคน ส่วนโรงเรียนหนองน้ำใสพิทยาคมเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เด็กน้อย 729 คนนะครับ เขียนมาแค่2หลักครับผม
ทีนี้เขตเขาว่าไงบ้างครับข้อมูล
เขตก็เขาให้ความเห็นชอบ เฉยๆครับ
ให้ความเห็นชอบเฉยๆ
ครับ ในทางเราก็จะเรียงลำดับไปหรือไม่ก็แล้วแต่ทางคณะกรรมการ
คือ คือถ้าตามกระบวนการแล้วเนี่ยเขาขอความเห็นชอบจากกรรมการสถานศึกษาด้วยนะครับ
ใช่
คือใครที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเราเนี่ยอย่างน้อยๆกรรมการสถานก็จะได้ทราบ ส่วนเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเป็นอำนาจหน้าที่ของทางราชการเขา ทีนี้กระบวนการของเราเนี่ย เท่าที่ท่านผอ.ได้มีข้อมูลมานะครับก็จะมีขอเข้าอยู่สองท่านใช่ไหมครับ
ครับ
คือตอนนี้ท่านผอ.ศรีทวีเนี่ยขอย้าย นะครับ <laughs> มาอยู่ปีเดียวขอย้ายแล้ว
<laughs> เขาเสียใจใจบ้านแล้ว
<laughs> นี่คนโนนสูงกันคนโนนสูง <laughs> คนหนองสนุเรานะครับก็โอเคครับนี่คือเป็นกระบวนการ ความเจริญก้าวหน้าเราไม่ว่ากันหรอก นะครับก็อยากให้ท่านต่อไป
เขาต้องเรียน เราต้องเรียน
อยู่ในจังหวัดก็โอเคอย่างน้อยๆลูกหลานเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็ฝากท่านไว้
เสนอไปเขตเราต้องเรียน
ไป
หรือไม่
อุบลรัตน์
จะไปอยู่ในสวทได้ก็ยิ่งดีเป็นร่มใหญ่ร่มหนึ่งเพื่อที่จะได้กาง ให้พวกเราอีกครั้งหนึ่ง นะเป็นวิถีทางราชการ
เราต้องเรียนภาษา
ทีนี้ ทางท่าน
ก็เลี้ยง
ผอ.เกชาก็ได้ไป สอบถามที่เขตดูที่เขตแล้วนะฮะก็จะมีขอเข้าอยู่2คน นะครับ
มันใหญ่ทั้งคู่
คนแรกก็คือมาจากชุมพวงศึกษา ซึ่งเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่พิเศษใช่ไหมท่าน
ขนาดใหญ่พิเศษครับ
ขนาดใหญ่พิเศษเนี่ยคือตามกระบวนการย้ายเนี่ยเขาจะย้ายจาก กลางขึ้นมาใหญ่ได้หรือกลางไปกลางได้ใช่ไหมท่านฮะ เล็กไปเล็กได้
ครับ
เล็กไปขนาดกลางได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือขั้นตอนของสพทเขาผมก็ถือว่ายินดีด้วยนะเขามีกระบวนการที่ไล่เรียงลำดับไปตามแถวอย่างนี้แต่ของอาชีวะไม่ได้นะฮะเพราะของอาชีวะมันเป็นวิไลหมด ทุกวิไลแต่วิไลขนาดใหญ่ขนาดเล็กไม่คำนึงถึง เพียงแต่ว่าใคร ฝีมือดี
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ นะครับอันนี้ผมยังชอบใจอยู่ว่า เมื่อเช้ายังคุยกับท่านผอ.การที่จะไปบริหารขนาดใหญ่เลยเนี่ย มานั่งดูกันว่าไปบริหาร เด็ก700เนี่ย กับเด็ก 3,000 เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เด็ก700เนี่ยตัวแปรตามมาก็คือจำนวนครูใช่ไหมฮะ จำนวนรองก็ต้องมากขึ้นการบริหารคนในบุคลากรก็ต้องมากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ เมื่อคนมากขึ้นปัญหาต่างๆมากขึ้นเนี่ยตัวแก้ปัญหาตรงนี้มันก็จะ เขาเรียกอะไรมันจะเป็นกระบวนการที่ผ่านตามประสบการณ์น่ะนะฮะ บางคนจาก เล็กๆไปอยู่ใหญ่เลยบางทีไปไม่เป็นนะ มีสมัยหนึ่งที่เขาเรียกว่าตามสิทธิ์ ที่ให้ครูสอบได้เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ ใช่ไหมฮะหลักเกณฑ์ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะท่านผอนะ
ยังมีอยู่ครับ
ก็คือเขาให้สิทธิ์เขาไม่ตัดสิทธิ์นะ
ต้องเป็นครูครับ
แต่ทีนี้เมื่ออย่างอาชีวะเองเนี่ยก็ จากครูขึ้นมา ปรากฏว่าปัญหาเยอะมากไม่เคยบริหาร ระเบียบการเงินบัญชีพัสดุซึ่งใช้เงินหลวงเนี่ยก็ไม่รู้
ครับ
ขั้นตอนกระบวนการต่างๆก็ไม่รู้เพราะเป็นครูน้อยมาตลอด อย่างเงี้ยคือกระบวนการเข้ามาอยู่แล้วสร้างปัญหา
ครับ
ทำผิดโดยไม่เจตนาก็มี ผิดโดยเจตนาเนี่ย ก็มีอีก นะครับแล้วผิดรู้เท่าโดยไม่ถึงการก็มี ทีนี้กระบวนการบริหารคือคนที่ไม่ผ่านการบริหารมาเนี่ยมันบางครั้งเนี่ย แต่ว่าตามระเบียบแล้วเนี่ยจะไปจำกัดสิทธิตรงนี้ไม่ได้
ครับ
ว่าครูไม่มีสิทธิสอบนะมี นะแต่ว่าทีนี้เขาก็จะไปกรองอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมตอน ภาคความเหมาะสม
ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าเขามีตัวเลือก กลุ่มนี้ก็จะไม่เอาสมัยผมเคย สอบผอ.ของสพทเนี่ยสมัยเป็นปสจ ผมก็จะนั่งคู่กับท่านผอ.สุรพลนี่แหละ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักคน ก็จะกรองเอาเฉพาะคนที่ผ่านมาจาก รองก่อน นะเมื่อได้รอง ได้จำนวนคนรอง ครบแล้วเนี่ย แต่ยังมีคนเหลืออยู่เนี่ยคนที่ไม่ผ่านครูเนี่ย หมดอยู่ในกลุ่มเราก็จะ ให้กลุ่มตรงนี้มาก่อน
ครับ
เพราะในการพิจารณาคนที่เป็นรองเนี่ย <laughs> ถ้าผ่านรองได้ก็ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวเหมือนกันนะรองน้อย <laughs> รองตี <laughs> รองอำนวยการ นะครับ รองสายัน นะเพราะการเป็นรองเนี่ยจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงกลางไง มันโดนแรงอัดมาจากข้างล่าง แล้วก็โดนกดมาจากข้างบนอีกผอ.ไม่เอาด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ ประสบการณ์ในการทำงานอยู่ตรงนี้การช่วยการแก้ปัญหาตรงนี้นะผ่านรองมาเนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผม เขาเรียกว่าให้ข้อมูลในการพิจารณาก่อน นะชุมพวงขนาดใหญ่พิเศษ นะครับ โรงเรียนชุมพวง ชื่อ
ชื่อ พงสุวรรณพงพาวิทยาพรครับ เมื่อก่อนนามสกุลตับกลาง ครับ
ตับกลางมาแถวเราเลย
เป็นเพื่อนกันกับท่านผู้จัดการ
อ่า
ครับเรียนรุ่นเดียวกัน ครับ
เออ
ส่วนคนที่สองนี่ย้ายมาจากหนองน้ำใสชื่อวรณัฐทีบัวบานครับ อันนี้เป็นคนชัยภูมิ
ครับ
ครับเป็นคนต่างจังหวัด
ถ้าเรามาดูกันนี่เนาะผมว่า ถ้าดูคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยปริมาณสถานศึกษาที่เขาอยู่เก่ากับอยู่ เดิมเนี่ย ต่างกันแล้ว
ต่างกันเยอะ
นะครับ แล้วท่านสมาชิก <laughs> นะครับ
<laughs> ต่างกัน
<laughs> เออ
เห็น ส่วน พงสุวรรณนี่เขียนมา3โรงเรียน มีโนนสูง แล้วก็โชคชัยแล้วก็ปักธงชัย เขียนไป3
อ๋อ โชคชัยปักธงชัยใหญ่พิเศษทั้งนั้นเลย
ครับ
อันนี้คือเขาที่มีสิทธิ์เขียนได้นะฮะจากใหญ่ไปใหญ่พิเศษ
เขามีสิทธิ์เขียนสามโรงเรียน
หรือใหญ่พิเศษไปใหญ่พิเศษอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดกติกา สรุปแล้วคุณสมบัติเขาไม่ผิดนะทั้งสองคนได้หมดนะ
ไม่ผิด ใช่ใช่
แต่ทีนี้เรามาดูความเหมาะสม
ครับ
ความเหมาะสมก็อย่างที่ผมว่าอย่างน้อยการบริหารคน700กับเกือบ 3,000 1,700
ครับ
ท่าน ว่าไงกันดีครับ ให้ คนรู้จักเอาพูดให้ฟังนิดนึงเพื่อนคนหนึ่ง
พูดให้ฟังที่นิสัยใจคอเป็นยังไง
เล่าให้ฟัง
จริงๆขออนุญาตเล่านิดนึงเนาะนะครับ จริงๆผมกับท่านผอ.พงษ์เนี่ยก็ คือเลขที่ 4กับเลขที่ 5 ติดกัน ก็เรียนด้วยกันตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ครับม.1 ถึงม.6 ก็ จริงๆท่านผอ.พงษ์เนี่ยจริงๆก็ชื่นชมเพราะว่าเขาต่อสู้มาเพราะว่า ตอนแรกเขาเกือบจะไม่ได้เรียน ด้วยซ้ำ นะครับ เขาเป็นคนบ้านบุครับบ้านบุบ้านครับ ที่นี่ครับศรีธานีเรียนศิษย์เก่าศรีธานีครับศิษย์เก่าศรีธานี
ศิษย์เก่าศรีธานีครับ
ก็เขาสู้ด้วยตัวเขาเองมาตั้งแต่เรียนนะก็ ผมว่าเขามุ่งมั่นมาก นะครับจริงๆผมถามเขาไม่ยอมบอกนะว่าเขาเขียนไปไหน นะด้วยความที่ไม่อยาก แต่ผมก็บอกว่ายังไงก็รู้ยังไงก็ต้องรู้เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องมีข้อมูล ก็เป็นว่า อย่างที่ท่านผอ.สำราญพูดก็คือ น้อง1,700กับ700ความรู้สึกแตกต่าง นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่จบ จากสถาบันที่เขาเคยเรียนผมว่าเขากลับมาก็คงน่าจะทำอะไรให้ดีนะครับ ใช่ครับด้วยความที่รักสถาบัน แล้วก็มันน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งอาจจะเพิ่มความดึงดูดให้กับ รุ่นเดียวกันอีกเยอะพอสมควรที่จะได้เข้ามาในการดูแลสถาบันที่เขาใช่ครับ
เอา ไป
ก็คงแค่นี้นะครับทุกอย่างก็น่าจะเป็นไปตามขั้นตอนวิธีของราชการ
ครับ
ผมเองก็คงพูดได้แค่นี้ครับ
ครับท่านอื่นนะฮะท่านใครที่รู้จัก คืออย่างนี้นิดหนึ่งนะครับบางทีผมเองก็ ไปทำหน้าที่อีกนะครับตำแหน่ง เรียนให้ท่านทราบนิดหนึ่งผมอาจจะเคยพูดแล้ว ผมก็อยู่ที่สกลนครนะครับดูแล มุกดาหารนครพนมสกลนคร3จังหวัดนะฮะเป็นรอง ถ้าพูดระดับปริญญาตรีก็เป็นรองอธิการนะครับ เกษียณแล้วแต่มีวาระที่จะทำงานอีกวาระละ4 ปี กระบวนการที่จะได้มาผมกลับมาบ้านมาประชุมบ่อยๆก็ ไม่ค่อยได้มานะฮะ ก็ถือเป็นอีกงานหนึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นทางเดินอีกทางถ้าเด็กอยากจะไปเรียนป.ตรีกับผมก็ยินดีนะครับจริงๆผมดูตั้งแต่ปวชปวสนั่นแหละเสร็จแล้วก็ป.ตรีในสถานศึกษาที่อยู่ใน3จังหวัดแต่